วันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้นะครับ Deep Regrets นะครับเกมที่มาจากค่าย Tetris นะครับ โดยที่ในเล่มนี้มันก็จะมีเล่าประวัติคร่าวๆนะครับว่า ก่อนหน้านี้ประมาณ 200 ปีที่แล้วนะครับเอ็ดมันด์ฮันเล่กับลูกเรือของเขาเนี่ยได้หายตัวไปนะครับจากการออกเรือไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายนะครับ ทั้งเจอแบบเจอศพคนบ้างเจอนิ้วคนอยู่ในตอนที่ไปตกปลามาเจอบ้างนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องมาสนใจตรงนั้นครับ เพราะว่าเราเนี่ยเราจะออกไปตกปลานะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมของน้องพีทนะครับ เดี๋ยวให้น้องพีท อธิบาย mechanic เกมวิธีการเล่นอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
โอเคครับก็คือว่าเกมเนี้ยมันเล่นได้ทั้งหมด5คน
อือฮึ
แล้วมันบอกว่าใช้เวลาในการเล่นเนี่ย30นาทีต่อคน ก็ ประมาณนั้นฮะ
คูณเอา
<laughs> ก็หลักๆแล้วเกมเนี้ยมันจะใช้ดวงในการเล่นซะส่วนใหญ่สมมติว่าเริ่มมาเราก็ทอยลูกเต๋าก่อนปึ๊บสมมติผมทอยได้อย่างนี้ละกันของพี่เจซีเป็นอย่างงู้น
อือฮึ ก็คือเลือกบอร์ดเลือกคนไหนก็ได้ใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับ ใช่
ทอยเต๋าปุ๊บโอ้ยมีพี่ทอยได้6เลย3 2 1บวกกัน
ซึ่งปกติแล้วคนหนึ่งเนี่ยมันจะมีสองด้าน
อือฮึ
เป็นสองด้านนี้ด้านนี้กับด้านนี้
อ๋อคนก่อนจะกลายร่าง
กับยังก่อนจะกลายร่างกับกลายร่างแล้ว
เออ โอเคก็มีห้าบอร์ดพอดี
ใช่แต่ว่ามันก็เหมือนกันมันแค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเฉยๆแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมด
ประมาณนี้ โอเค อย่างงี้พี่ทอยลูกเต๋าออกมาแล้วลูกเต๋าก็เป็นลูกเต๋าแบบแปลกๆด้วย อันนี้พี่ทอยได้6เมื่อกี้
โอเคงั้นก็ เท่ากับว่าถ้าพี่เจซีทอยได้เยอะเนี่ยพี่เจซีก็จะได้อันนี้ไปแล้วก็ต้องมอบให้คนที่ ได้แต้มน้อยกว่า
ซึ่งก็คือมอบให้อยู่
ใช่ซึ่งก็คือมอบให้ผมส่วนอันเนี้ยมันก็คือจะเป็นบอกว่าใครมันคนเริ่มก่อน
อ่าฮะ
ซึ่งตามกฎของเกมแล้วเนี่ยมันบอกว่าคนเริ่มก่อนก็คือคนที่ เสียใจกับวันนี้มากที่สุดจะได้เริ่มก่อน
ก็ต้องมา <laughs> โหวตกันว่าใคร
<laughs> ก็ต้องมาโหวตกัน
เสียใจสมม
แต่สมม
ติ
ติว่าวางไว้ที่
พี่เสียใจมากสุด
พี่เจซีแล้วกัน
อ่า
ก็คือว่าแล้วก็วิธีการเล่นก็คือเกมนี้มันจะมีทั้งหมด4เฟส
อือฮึ
ซึ่งเฟสแรกเนี่ยมันก็คือก็ไม่มีอะไรก็แค่ว่าแท็กวันว่าสมมติว่าอันนี้คือ ตอนเริ่มวันแต่ว่าเราวันแรกเนี่ยมันจะยังไม่ต้องเล่นอะไร ซึ่งก็ยังไม่ต้องเริ่มก็ยังไม่ต้องทำอะไรเยอะ
อือฮึ
แล้วก็ ปกติแล้ววันแรกอะมันจะไม่ได้ทำอะไรหรอกแล้วก็ไปเริ่มที่ตรงตกปลาเลย
อือฮึ
ตอนตกปลาก็คือ เราจะเลือกเปิดมาหนึ่งอัน
อือฮึ
ซึ่งวิธีการที่เราจะตกปลาได้เนี่ยเราต้องมี ลูกเต๋าอยู่ตรง fresh เนี่ยอย่างน้อยหนึ่งลูก
อือฮึ อือฮึ
สมมุติว่าผมมีอยู่แล้วอย่างนี้ผมก็เปิดออกมาปึ๊บ
อือฮึ
มันจะเป็นตัวอย่างนี้ มันจะมีเอาตัวที่มันดูอย่างนี้หน่อยจะได้อธิบายง่ายอย่างนี้ก็คือ
อือฮึ
ตรงนี้มันจะเป็นระดับเขาเรียกว่าเหมือนกับที่เราสามารถขายได้หรือว่าเป็นแต้ม
อือฮึ
ส่วนระดับความยากเนี่ยในการจับมันจะอยู่ตรงนี้
อือฮึ
จะเป็นเลขตรงนี้ ถ้าสมมติว่าผมเปิดมาได้ใบนี้แล้วผมจะจับตัวนี้ปุ๊บ ผมต้องใช้ทั้งหมด2แต้ม
อือฮึ
ก็คือสมมตินี้ผมก็ต้องใช้ไป2ลูกเต๋า
อือฮึ
ปุ๊บแล้วผมก็จะได้ตัวนี้ มาอยู่ในมือ
อืม
อันนี้คือจับได้แล้ว
อือฮึ โอเค
เสร็จปุ๊บก็ turn หนึ่งเนี่ย อย่างตาเนี้ยตาผมก็จะทำได้แค่นี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผัดไปตาของพี่เจซี
อืม
สมมุติว่าพี่เจซีเปิดมา ได้สมมุติว่าได้เป็นตัวนี้แล้วกัน
อือฮึ
ก็จะใช้3ระดับความยากในการ3ในการจับ
ซึ่งอันนี้พี่ก็ จ่าย3หรือจ่าย2บวก1ก็ค่าเท่ากันไหม
ใช่ แต่ว่าปกติแล้วอะถ้ามีลูกเต๋ายิ่งเยอะมันก็จะอาจจะแบบยิ่งดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันเอาไปทำ action ได้เยอะกว่า
แต่ลูกเต๋านี้มากสุดคือ3นะใช่ไหม
ใช่ มากสุดคือ3
สมมติจ่าย3
สมมติจ่าย3ใบก็จะได้ตัวนี้ไป
ใช่
ซึ่งทีเนี้ยแต่ละใบอ่ะมันก็จะมีเอฟเฟกของปลาที่ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ซึ่งมันค่อยไปดูเอา บางตัวมันจะบอกว่าแบบอย่างอันเนี้ยถ้าเป็นลูกเบ็ดก็คือมันจะบอกว่าถ้าตกได้เนี่ย ให้ทอยลูกเต๋า
อือฮึ
ถ้าเป็นหน้าหัวให้ทำ action นี้ แต่ว่าถ้าเป็นหน้า ด้านก้อยเนี่ยให้ทำ action นี้
อ่าโอเค
หรือว่าถ้าอย่างอันเนี้ย อย่างตัวเนี้ยมันบอกว่าถ้าสมมุติว่าเปิดมาแล้ว ให้ทำ action นี้เลย
จับอัตโนมัติเลย
ใช่อะไรแบบนี้
อ่าโอเค
แต่ละตัวมันก็จะมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกัน หรือบางตัวมันก็จะกินได้ด้วย
อือฮึ
นี่อย่างอันนี้ถ้าเป็นรูปปาก
อือฮึ
มันก็จะบอกว่าถ้ากินได้เนี่ย มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์นี้
อ่าโอเค
ซึ่งไอ้พวกสัญลักษณ์พวกนี้มันจะมีเป็นพวกไอ้นี่มาให้ดูอยู่แล้ว
อือฮึ
พวก player aid มาให้ดูว่าแบบอ่ะแต่ละอันเป็นอะไรบ้าง เต๋าแต่ละอันมีแบบมีหน้าอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อ
มันจะมีบอกมาแล้ว
อ๋อมันมีลูกเต๋าอย่างอื่นด้วยเหรอในเกม
ใช่ มันจะมีลูกเต๋าพวกนี้
เทมาเลย ดูอุปกรณ์ในเกมด้วยคือมันก็จะไม่ได้มีแค่ลูกเต๋าของ player ใช่ไหมแต่ player มันจะเป็นสีของเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แต่นี้มันจะเป็นเต๋าอันไหนวะที่เอาไว้เล่นโอ้มีเยอะเยอะมันมีเยอะอยู่นะ
ใช่ จริงๆแล้วพวกนี้ตอนซื้อเต๋าจริงๆอ่ะมันจะใส่ไว้ในถุง
หลายแบบ
แล้วเราก็สุ่มหยิบขึ้นมาอันหนึ่ง
อ๋อโอเค
ซึ่ง
โอเค
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อันไหน ก็ต้องไปลุ้นดวงเอา
อย่างเช่นเมื่อกี้ปลาตัวนี้ที่พี่ได้มามันบอกว่าถ้าเกิดตกตัวนี้ได้สามารถแลกกับปลาตัวที่อยู่ข้างใต้ได้แต่ว่าห้ามดูก่อน อารมณ์แบบวัดดวงไปเลยอะไรประมาณนั้นก็แต่ละปลาก็จะมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันเอาง่ายๆนี่ก็
ใช่ ใช่ครับ
phase ตกปลา
เฟสการตกปลา ซึ่งมันบางทีสมมติว่าแบบเราเปิดออกมาอย่างเงี้ย
อ่า
สมมติว่าผมเปิดมาได้ตัวนี้นะ ได้ 3 แต่ว่าลูกเต๋าผมเหลือแค่1แล้วผมจับไม่ได้ถูกไหม
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ผมก็จะได้จั่วอันนี้แทน เป็นรางวัลปลอบใจ
อือฮึ อ่าโอเค
อย่างนี้ ซึ่งการพวกนี้ก็สามารถเอาไว้เล่นได้
ฟิชเฮด
อย่างอันนี้มันก็บอกว่าแบบอ่ะลดระดับความยากลงมา1อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
เราก็เก็บไว้ในมือ ซึ่งเราจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้
โอเค
เป็น free action พวกนี้เป็น free action แล้วก็ทีนี้มันจะมีการเลื่อนระดับลงไปที่
ความลึก
ความลึกที่ลึกขึ้น
อือฮึ
ซึ่งก่อนที่เราจะตกปลาเนี่ย เราต้องเลือกก่อนอ่ะสมมติผมมี3ลูกเต๋าเหมือนเดิม
อือฮึ
ผมแบบ เอ้ย ผมรู้สึกว่าผมอยากไประดับตรงนี้ ที่มันลึกขึ้น
อ่าฮะ
ผมก็เอาลูกเต๋า1ลูกอะไปไว้ตรง spent pool แล้วก็ย้ายตัวเรือของเราเนี่ย ลงไประดับ1ได้เลย <coughs> แล้วก็
อ๋อคือเราต้องแลกลูกเต๋าหนึ่งลูกกับการ
กับการลงไปลึกหนึ่งขั้น
ลงไปลึก อืม
สมมุติว่าผมลงไปแล้ว ผมเปิดออกมาปลามันก็จะแบบหน้าตามันก็จะน่าเกลียดขึ้นหน่อย
<laughs> โอเค
แล้วก็ระดับความยากมันก็จะเยอะขึ้น
อืม
ยิ่งลงไปลึกระดับความยากมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นแต่ว่าไอของ value ที่ได้อะมันก็จะคุ้มค่า
โอเค
แล้วก็ทีนี้มันจะมีปลาเนี่ยมันจะมีสองประเภท มันจะมีเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นกรอบสีเขียว
อืม
กับกรอบสีฟ้า ถ้าสมมุติว่าเป็นกรอบสี นี่มันจะมีอยู่ตรงนี้ก็คือ
มีกระดานหนึ่งกระดาน Ocean Madness
มันจะมีกระดานหนึ่งมา บอก ใช่ ถ้าสมมุติว่าอย่างตอนนี้เราอยู่ระดับนี้
อือฮึ
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวปลาสีฟ้าไปขายเนี่ย เราก็จะได้ value ของปลาตัวนั้นอะบวกขึ้นไปอีก2
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติเราขายตัวนี้จาก3เนี่ยมันก็จะเป็น 5หรือถ้าเป็นตัวนี้จาก1เนี่ยมันขายไม่ได้เพราะว่ามันก็จะกลายเป็น-2 มันก็จะกลายเป็น0มันก็เราก็ขายตัวนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้
อืม ติดลบ อือฮึ อือฮึ
ซึ่งแน่นอนว่าการจะขายตรงไหนก็ต้องมาดูตรงนี้เอา
อือฮึ
ว่าอยากจะขาย ตัวไหน ราคาเท่าไหร่ ถามแล้วก็ถามว่าตรงนี้มันจะเพิ่มได้ไงตรงนี้มันจะเพิ่มได้โดยการที่เราจั่วการ์ดพวกนี้ ซึ่งการ์ดพวกนี้เราจะจั่วได้โดยการเอาพวกนี้ไปขาย
การ์ด regret
ใช่การ์ด regret เราจะจั่วได้โดยการเอาปลาพวกนี้ปลาที่มันมีสัญลักษณ์
อืม
เหมือนกับสมอสีแดงเนี่ยไปขาย
อือฮึ
ผมลองหาตัวอื่นให้ก็คืออย่างนี้
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวนี้ไปขายปุ๊บเราก็จะจั่วอันนี้1อัน
อือฮึ
ซึ่งแต่ละใบเนี่ยมันจะมีระดับไม่เหมือนกันว่า เรา regret ระดับไหนอันนี้จะเป็นระดับ1ระดับ2ระดับ 3มันจะมี0ถึง3
อือฮึ มันมีกี่เลขอ่ะ มันคือแค่เลขใช่ป่ะ
ใช่มันคือแค่เลข0ถึง 3 เฉยๆแต่ว่าตอนเราได้เนี่ยเราจะคว่ำไว้นะ
อ่าโอเค อือฮึ
เราจะไม่บอกว่าเราได้ระดับเท่าไหร่เราแค่จะดูจำนวนการ์ดเฉยๆถ้าสมมุติว่าเรามีอย่างเงี้ย1ถึง3ใบ
อือฮึ อือฮึ
เราก็จะลงไประดับหนึ่ง
แล้วเราก็ห้ามดูของเราเองด้วยเหรอ
เราดูของเราเองได้แต่ว่า
อ๋อโอเค
แค่ปิดเป็นความลับเฉย
แต่เราไม่ต้องบอกเลขเราไอ้ตรงเนี้ยบอกแค่ว่ามีการ์ดกี่ใบ
ๆใช่
โอเค
อย่างนี้เราก็ลงไปขั้นหนึ่งสมมติผมมีใบหนึ่งผมก็ลงไปขั้นหนึ่ง
อือฮึ
มี7ใบก็ลงไปขั้นนี้อะไรเงี้ย
อือฮึโอเค
แค่ดูเฉยๆว่ามีกี่ใบเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะตอนจบเกมอะพวกนี้มันจะมาส่งผลก็คือถ้าสมมติว่าใครมีแต้มอันนี้เยอะที่สุดอะ
อือฮึ
ก็จะเหมือนเสียปลาไปตัวหนึ่ง
ต้องปลด ต้องปลด trophy ออกเพราะว่าปลาเราอะที่เราตกมา เราสามารถมาเขาเรียกว่าไงเอาไปแปะผนังได้
ใช่
ทั้งหมด3ตัวแล้วก็ใคร regret เยอะสุดต้องโดนปลดใช่ไหม
ก็จะโดนปลดไป
อ่าโอเค
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะติดได้ยังไงก็คือว่า
อือฮึ
เราต้องไปที่ port ก่อน โดยการไปที่
อ่า
port เนี่ยก็เหมือนกับว่าสมมติว่าเราเริ่มสมมติว่าเราจบรอบนี้แล้ว
อือฮึ
เราก็ไปที่ port ใช่ไหมอ๋อผมลืมไปนิดนึงก็คือถ้าสมมติว่าใครจบรอบเป็นคนแรกอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
จะได้เลือกว่าจะได้จั่วอันนี้หนึ่งใบ หรือว่าจะเอาการ์ดเอ regret ในมือเนี่ยทิ้งออกไปใบหนึ่ง
อ๋อเพราะว่าบางทีเราเห็นแล้วอะเลขมันสูงไปเราก็ทิ้งได้ใช่ไหม
ใช่
regret อ่ะเออโอเค
ใช่ ซึ่งถ้าสมมติว่าคนแรกเลือกที่จะจบ turn แล้วแบบไม่เล่นแล้วอะ
อือฮึ
คนที่เหลือจะมีเวลาให้เล่นอีกคนละ2 turn
อ่าโอเคคือมันเล่นเล่นได้เรื่อยๆเพราะว่าแล้วแต่ว่าเราจะจ่ายลูกเต๋าแล้วเราเหลือลูกเต๋าไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอมันจบ
ใช่ครับ
turn ไม่พร้อมกันใช่ไหม
ใช่มันจะจบ turn ไม่พร้อมกัน
โอเค
ซึ่งสมมติว่าผ่าน phase จบ turn ไปแล้ว เรามาเล่นวันต่อไปก็คือสมมติเป็นวันอังคารปุ๊บ
อือฮึ อือฮึ
เราก็จะเอาเต่าทั้งหมดที่อยู่ใน spent pool กลับมาช่องนี้ก็คือกลับมาช่อง
อือฮึ
fresh เหมือนเดิม
โอเคอันนี้สมมติว่า spend เสร็จแล้วกลับมาช่อง fresh ต้อง roll ใหม่ด้วยแต่ละรอบ
ต้อง roll ใหม่ด้วยครับ
อือฮึ
ส่วนแต่ว่าถ้าอยู่ในช่อง fresh อยู่แล้วไม่ต้อง roll
อ๋อ
ยกเว้นว่ามันจะมีบาง
โอเค
action หรือแบบบางอันที่แบบสามารถ roll ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคอ่ะทีนี้
โอเค สมมุติว่าเรามาเริ่มวันอังคารแล้ว เราก็จะวันแรกเราก็จะเลือกเลยว่า เราจะอยู่ที่ ship หรือว่าเราจะยังอยู่ที่นี่ต่อหรือว่าเราจะไปกลับไป port เลย
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าเรากลับไป port เลยก็แค่เอาเรือของเราเนี่ยไปไว้ตรงนี้
ก็คือไม่ต้องสนใจว่าเราอยู่ลึกแค่ไหนอะสมมติรอบที่แล้วนี่พี่ไปลึกสุดเลย
ใช่
พี่จะกลับ port ก็แค่กลับมา
ใช่ก็แค่กลับมาเลย
แต่ว่ารอบเนี้ยจะตกปลาไม่ได้แล้วเพราะว่าเราติดอยู่ที่ port
ใช่
แต่ถ้าเพื่อนยังอยู่ตรงนี้เพื่อนเขาก็จะเล่นตกปลาไปใช่ไหมอ่ะอธิบายต่อ
ใช่ อธิบายมาตรงนี้ก็คือหลักๆแล้วมันก็คือจะเป็นเราสามารถที่จะ ขายปลาได้
อือฮึ
ซึ่ง ขายปลาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็จะดู value ตรงนี้
โอเค
บวกลบกับตรงนี้
อือฮึ
ซึ่งสมมุติว่าผมมีตัวนี้ ผมขายได้5
อือฮึ
บวกตรงนี้ผมก็ได้7บาท มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ ตรงบอร์ดแล้วว่าเรามี7 บาท
อ๋อ เงินเขาเรียกว่าเป็นแบบ visual ก็คือไม่ต้องมาถือเป็นเงินใช่ไหม
ใช่
ขยับขยับเอา
มันก็จะขยับเอาตรงนี้สมมติเรามี7บาท ซึ่งรอบนึงเนี่ยเราจะมีได้ไม่เกิน10
อ๋อห้ามดองเกิน10ด้วยเหรอ
ใช่ฮะแล้วเราก็ขายได้เราจะทำ action ขายได้แค่ครั้งเดียวตอนที่เรามา port
อือฮึ
สมมติว่าเราขายแล้วเราได้มา7เราก็อาจจะเอาไปทำเป็นซื้อเบ็ดตกปลา
อือฮึ
เอาไปซื้ออันนี้หรือว่าไปซื้อ
อือ
supply
อือฮึ
ก็แล้วแต่จะเลือกแล้วแต่จะปันสรร
อ๋อก็มันจะมีบอกอยู่อันนี้ก็เป็น rod shop ก็เป็นเบ็ดตกปลา reel shop ก็จะเป็นตัวของเหยื่อใช่ไหมตัวเหยื่อ
ใช่ฮะ
reel supply shop แล้วก็มี dice shop ด้วย
ใช่ฮะ
อ่าโอเคอยู่อธิบายต่อเป็นไงบ้าง
ก็คือว่าถ้า rod shop เนี่ยก็คือแค่ ถ้าสมมติเราจ่าย1บาทเราก็หยิบไป1ใบ
อือฮึ ไม่ห้ามเลือกเลย
ห้ามเลือกก็หยิบใบบนสุด แต่ว่าถ้าสมมติเราจ่าย3บาท
อ่าโอเค
เราจะดูได้3ใบบนสุด แล้วก็หยิบไป1ใบ
อ่าโอเค ซึ่งมันก็จะมีเบ็ดมันจะแตกต่างกันเยอะป่ะมันจะเพิ่มความสามารถนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่ มันก็จะเพิ่มความสามารถ แต่ว่าตัวละครเราอะสามารถติดได้1เบ็ดแล้วก็1เหยื่อ
อ๋อแล้วเปลี่ยนตอนไหนก็ได้ป่ะ
เปลี่ยนได้แค่ตอนเริ่มวัน
อ๋อโอเค อย่างเช่นใบ อ่า เบ็ดใบนี้เบ็ดอันนี้นะ throwing rod เนี่ยเขาบอกว่ามันจะ ตกปลาตัวใหญ่แล้วจะ cost ในการจับง่ายขึ้น ดูว่าตัวใหญ่ตัวเล็กยังไงนี่เสริมนิดนึงก็คือมันจะมีเงาอยู่ตรงนี้ ว่าปลามันเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ยมันจะมีเงา มันจะเนี่ยต้องดูดีๆ ก็อยู่ที่ว่าเราจะ
จริงๆมันมีบอกตรงนี้ด้วย
ใช่หมายถึงตอนที่มันคว่ำอยู่ไง
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเราจะเปิดใบไหนอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ได้เปิดมาดูก่อนได้ใช่ไหมเราต้อง วัดดวง แต่มันดูได้ว่าเงามันเป็นเงาตัวเล็กตัวใหญ่ โอเค อันนี้ดูนี่ต่อเป็นยังไงบ้าง
อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหยื่อก็เปิดออกมา อย่างอันนี้มันก็จะคล้ายๆอันนี้แหละ
อือฮึ
ถ้าจ่าย1 บาทก็ได้1ใบ จ่าย3 บาทก็ดู3ใบบนสุดหยิบใบหนึ่ง
โอเค
แต่ว่าถ้าจ่าย5 บาทก็ดู5ใบบนสุดแล้วก็หยิบ2ใบ
อือฮึ
นี่จะเป็นประมาณอย่างนี้ อะไรอย่างนี้
เขาบอก once per day you may set any two fresh dice to their highest value ก็คือ ใน เมื่อขึ้นวันใหม่ สามารถปรับลูกหน้าลูกเต๋าเราให้เป็นหน้าสูงสุดได้เลยมากสุด 2 ลูก เฮ้ย นี่ก็ดีนะอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วก็ supply shop
แล้วก็ supply shop supply shop มันจะเป็นพวกแบบ one time use ก็คือใช้แล้วก็ทิ้งเลย
แอบดู Mermaid Eyes นี้แอบดูปลา2ตัวก่อนที่จะตกใช่ไหม
ใช่
แล้ว Dice Shop เป็นไงครับ ถ้าเกิดซื้อ
ใน shop ก็คือนี่ตามนี้เลยก็คือถ้าจ่าย1 บาทได้1ลูก จ่าย3 บาทได้2ลูก จ่าย 5 บาทได้3ลูก
อ่าฮะ ซึ่งเวลาซื้อปุ๊บก็คือ
ตอนซื้อปุ๊บก็คือจริงๆมันจะอยู่ในนี้
เราเลือกหรือว่าเราสุ่มอ่ะ
เราสุ่มเราก็จะสุ่มจากในนี้เอาหยิบขึ้นมาอันหนึ่งสองอันสามอัน
อ๋อ อ่าฮะ ซึ่งมันต่างกันยังไงอ่ะ
ก็แต่ละลูกมันก็จะเป็นหน้าไม่เหมือนกัน
อ๋อ มันจะมีหน้าลูกที่แบบศูนย์เยอะอย่างนี้ กับหน้าที่เป็นแบบถึง3เลย
ใช่ นี่มันจะเป็นตามนี้ ถ้าเป็น
อ๋อ
สีนี้ สีนี้ สีนี้ก็จะเป็นเลขนี้
แสดงว่าบลูคือกากสุดเลย
ใช่ blue คือกากสุด กระจอกสุด
<laughs>
แล้วก็เต๋าพวกเนี้ยมันจะเป็น one time use ด้วย
อ๋อ โอเค
ถ้าสมมติว่าเรา spend ไปปุ๊บ มันก็จะกลับเข้าไป
แต่ปกติมันก็จะดองอยู่ที่
ในถุงเลย
fresh ใช่ไหม
ใช่
โอเค อันนี้ก็คือที่ port จริงๆเนี่ยมันจะมีบอกตรงนี้แล้วนะว่า make port กับ port action เป็นไงบ้าง ตอนที่เรา make port เนี่ยเราจะ refresh worm refresh any die แล้วก็เนี่ยมีการ optional สามารถอันนี้ได้ แล้วก็ port action ก็จะบอกว่าเราสามารถไปที่ shop ได้ สามารถขายปลา หรือสามารถ mount fish ก็ไอ้ที่เอาปลาไปแขวนบนกำแพงเนี่ยก็คือเป็น port action ทั้งหมดเลย โอเค แล้วไงต่อ
ก็หลักๆมันก็จะประมาณนี้เอาแต่ว่าใช่ตอน make port มันก็จริงๆมันทำได้สามอันนี้ด้วยแหละผมไม่ได้อธิบายไปก็คือ
อือฮึ
มันจะมีพวกนี้ worm worm ก็คือพวกนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
มันจะมีพวก worm แล้วก็สามารถเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ไปแล้วอ่ะเราก็จะพลิกด้านเป็นด้านนี้ แต่ว่าถ้ายังไม่ใช้อ่ะมันก็จะเป็นด้านนี้ ด้านใสๆหน่อย
อ๋อ มันจะ refresh ก็คือ
ใช่มันจะ refresh ได้ใช้ได้อีกทีหนึ่ง
อันนี้ มันก็จะมี 2 อันนะครับ มันเป็น Can of Worms กับ Boat ลา Life Boat นะ ซึ่ง เวลา เราใช้ใช่ไหม มันก็จะเราสามารถพลิกดูปลาใบหนึ่งได้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็พอเราใช้เสร็จมันจะพลิก แล้วเดี๋ยวพอเรากลับมาที่ port มันจะเหมือนเติม
ใช่มันก็จะเติมได้
ไส้เดือน อะไรประมาณนั้น แล้วก็ Life Boat อ๋อ Life Boat นี่คืออะไรอ่ะ
Lifeboat ก็คือว่าเดี๋ยวอธิบายตอนไป action
โอเคโอเค
เรืออีกทีหนึ่ง
ต่อ
ก็คือนั่นแหละมันก็ทำได้3อันนี้
อือฮึ
แล้วก็ตอน life ตอน action ตกปลาเนี่ยที่ยังไม่ได้อธิบายก็จะมี lifeboat ใช่ไหม
อือฮึ
อย่าง lifeboat เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้แหละ
อือฮึ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ย เราจำเป็นต้องกลับ port แล้วแล้วก็พลิกอันนี้
อ่า
แล้วก็เราก็จะไปที่ port เลย แล้วเราก็ทำ action port ต่อเลย
อ๋อ แต่มันใช้ได้ครั้งเดียว
ใช่
ทั้งเกม
ทั้งเกมใช้ได้ครั้งเดียว แล้วก็ใบเนี้ยมีค่าเท่ากับ 10 regret card
10 regret เชี่ย
เอ้ยไม่ใช่10 regret card 10 regret 10 regret แต้ม
เออโอ้โหยังหนักเลยดิ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ใบเนี้ย มันก็อาจจะต้องแบบคิดนิดนึง เพราะว่าแบบว่ามันก็
อ่าฮะ
เสี่ยงเสี่ยงอยู่เหมือนกัน
อือฮึ แต่จริงๆ regret มากสุดคือนอกจากโดนปลดปลาก็ไม่โดนอะไรแล้วใช่ปะ
อ่าใช่ฮะส่วนใหญ่ก็คือ
มัน
ต้องเอาปลาไปตกถึงจะได้ regret card
เออ อ่าโอเค
หรือบางใบอาจจะเป็น ability ของปลาว่าแบบเปิดมาเจอปุ๊บต้องจั่วเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเค
อืม
อ่ะก็ เล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ฮะ
เคยเล่นจันทร์ถึงเสาร์อย่างเงี้ยเหรอถึงจบเกมเหรอ
ใช่เราจะมาจบตอนวันเสาร์
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเล่นเกมปกติอะก็คือจะเริ่มวันจันทร์นั่นแหละแต่ว่าถ้าอยากเริ่มแบบ
อือฮะ
short game หน่อยก็เริ่มวันอังคาร
อือฮึ
ก็ได้เหมือนกัน
อืมมันมีบอกตรงนี้ด้วยป่ะเนี่ย work week แล้วก็มี worm ตรงนี้ ไอได้อะไร3 บาท
อันนี้ได้ 3 บาทถ้าสมมติว่ามาเริ่มวันพุธเนี่ยไอตัว worm ตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าอยู่ด้านนี้อยู่แล้วก็สามารถ flip ได้เลย refresh ได้เลย
อ๋อโอเค
ส่วนวันอังคารเนี่ยเราจะได้ตังค์3 บาท
พฤหัสพฤหัส
เออเออพูดผิด <laughs> วันพฤหัสได้ตังค์3 บาท
อืม
วันศุกร์ก็ flip worm เหมือนกัน
เหมือนเดิม
ส่วนวันเสาร์ก็คือได้ลูกเต๋า maximum เพิ่มอันนึง
อ๋อ
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้อธิบายก็คือว่าลูกเต๋าเนี่ยมันเราจะ maximum แค่4ถ้าสมมติว่าเราไม่มีการ์ด regret เลยนะ
อ๋อ
ลูกเต๋าเราจะ maximum ที่4ยิ่งเราแบบ regret เยอะขึ้นอ่ะเราก็จะได้ลูกเต๋าเยอะขึ้น
<laughs> อ๋อได้ port discount ด้วย
ใช่
เวลาซื้อของช้อปปิ้งโดนได้ลดตังค์ไอเออลดราคาด้วยแต่ว่าการ์ดต้องแบบโคตรเยอะเลยเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
โอเค อ่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปคุมกันดีๆว่าจะไปเล่นเป็นจะเล่นอยู่ระดับไหน
โอเค ก็คือวันเสาร์เป็นวันสุดท้าย จบปุ๊บ
จบวันเสาร์ปุ๊บก็จะนับแต้มกัน
นับแต้ม ปลาในมือนับคะแนนบ้างหรือว่าอ๋อ
นับหมดฮะ
นับหมดแต่ว่าที่อยู่กำแพงเนี่ยมันจะมีคูณสองคูณสาม
คูณสองใช่
คูณสองอยู่ใช่ไหม
อ๋อใช่ตอนไอซึ่งไอตอนเนี้ยเมื่อกี้ลืมอธิบายก็คือว่าตอนมาเราจะสามารถเอาปลามาติดตรงนี้ได้อะ
อืม อือฮึ
ก็ต่อเมื่อเรามาที่ action port เท่านั้น
เราต้องอยู่ที่ port แล้วเราจะ action
ใช่ซึ่งเราจะติดกี่ตัวก็ได้จะติดแบบทีเดียวสองตัวเลยก็ได้โดยการติดเราก็จะเอาปลาที่เราตกได้เนี่ยสมมุติว่าเรามีสองตัวเราจะติดทีเดียวสองใบเลยก็ได้
อือฮึ อือฮึ
หรือเราจะติดแค่ตัวเดียวก็ได้
อือฮึแล้วติดช่องไหนก็ได้ด้วยใช่ไหม
แล้วแต่เรา ติดช่องไหนก็ได้
เพราะว่ามันมีช่องคูณสามด้วยนี่
ใช่มันจะมีช่องคูณสามกับคูณสอง
อ๋อ
ส่วนนั่นแหละสมมุติว่าผมติดไว้สามใบแล้วอย่างนี้ก็ได้
อือฮึ
ติดไปเลยสามใบ ตอนนับแต้มเนี่ยมันก็จะนับแต้มตรงนี้ บวกกับตรงนี้
อ่าเดี๋ยวบวก
บวกกับตอนที่บอร์ดเรา
อ่า
นะผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันแต้มบวกอันนี้แล้วก็มาคูณนี่
แต้ม บวก โอเค
ซึ่ง ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่มีการ์ด regret แต้มเยอะที่สุดเนี่ย เราต้องเสียปลาที่
อือฮึ
value มากที่สุดไม่ใช่ตรงนี้มากสุดนะ
โอ้
หมายถึงว่าแบบอันนี้บวกอันนี้
อือฮึ
แล้วก็มาคูณตรงนี้อ่ะเราได้แต้มเยอะที่สุดอ่ะ
อือฮึ อือฮึ คือมันจะเป็นแบบ15 18 20อย่างเงี้ย
ใช่อ่ะสมมุติว่าใบนี้ได้20เราต้องทิ้งใบนี้
อืม โอเค
เราจะไม่ทิ้งใบกลางหรือแบบใบนี้อะไรเงี้ย
โอเค
ต้องรวมคะแนนก่อนว่าได้เท่าไหร่เราถึงจะเลือกทิ้ง
โอเค ก็จะเป็น Deep Regrets นะครับ
ประมาณนี้
ก็ หลักๆน่าจะประมาณนี้ป่ะ มันก็จะมี พวกไอคอนอะไรต่างๆที่ น่าจะต้องไปอ่านเอง เราคงอธิบายทั้งหมดให้ไม่ได้ แต่มันจะมีreference บอกอยู่แล้วนะว่าอันไหนคืออะไรบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็ปลาแต่ละตัวมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้าง มีอันนึงที่ต้องเสริมก็คือ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ชั้นลึกสุด แล้วเวลาขึ้นวันใหม่อ่ะเรือเราก็จะถูก ซัดขึ้นมา1ช่องนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะจ่าย2ลูกเต๋าลงมาข้างล่างสุดอย่างเงี้ย พอเริ่มวันใหม่คุณก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดคุณอยากจะตกปลาต่อ ตอนนี้คุณก็ตกชั้นนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะตกชั้นลึกกว่าเดิมคุณก็ต้องจ่ายอีก1ลูกเพื่อลงไป อะไรประมาณนั้น
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ชั้น3เราไม่จำเป็นต้องตกแค่ตรงนี้นะ เราจะมาตกตรงนี้ก็ได้
นี่ดูตรงปลดล็อกตรงนี้ก็ได้นะ มันจะบอกว่าอยู่ชั้นไหนตกอะไรได้บ้างใช่ไหม ก็คือตกชั้นนี้หรือ
ใช่
ชั้นที่ตื้นกว่าได้
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็มี expansion ด้วยนี่พี่ขอดูมันมีอะไรบ้างอ่ะ expansion ก็เหมือนเพิ่มการ์ดมาป่ะ
ก็ extension หลักๆก็คือเพิ่มการ์ดขึ้นมาเฉยๆ มันจะเป็นพวกการ์ดเดี๋ยวนะ
อือฮึ
การ์ด Big Regret ก็คือพวกนี้
อือฮึ
แค่เพิ่มพวกนี้ขึ้นมาให้เล่นเฉยๆว่าแบบว่าแต่ละการ์ดเนี่ยมันก็จะมี
โอเค
ability ว่าทำอะไรได้
อ่าฮะ
โดยที่ ability เนี่ยมันก็จะอิงตาม regret card ที่เรามี
อ๋อยิ่งเรา regret เยอะๆเราก็จะสามารถไปทำลายคนอื่น
ใช่ ใช่
อะไรประมาณนั้น biggest biggest regret
แล้วก็หลักๆที่มันจะเพิ่มอีกอย่างก็คือป่า
ปลาขั้นทั้งหมดแล้วทั้งหมดเลยป่ะ1 2 3มาหมดเลยป่ะ
ใช่ครับแต่ว่า
ผสมกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองหาให้ดู
หาก่อน พอนี้เราก็สับรวมๆกันไป
ใช่ ไม่รู้อยู่ใบไหนเหมือนกัน
เมื่อกี้ตอน set up ยูบอกใช่ไหมว่ามันต้องกองกัน13ใช่ไหมมันก็จะมีเหลือใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้อย่างใบนี้ก็ได้
อ่า
มันจะดูตรงนี้เอาว่าเป็น extension มันจะไม่เหมือนใบอื่น
อ๋อจะมีรูปตรงนี้บอกอยู่โอเค
ใช่ มันก็จะแค่เพิ่มป่าขึ้นมา
อ่าฮะ
ให้มันหลากหลายขึ้นเฉย
โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับเขาบอกว่าเกมจริงๆ base 3 base 2ถึง3ถ้า
ดู
4-5 คนไปแล้วเนี่ย
ดู
เกมมันจะยาวไป
ดูก็รู้ว่า <laughs> สับเบสสาม
เกมมันจะยาวไปจนแบบอาจจะน่ารำคาญไปหน่อยแล้วก็ มี port action อย่างเงี้ยที่ต้องคำนวณดีๆเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันจะจบวันแล้วอย่างเงี้ยจะจบ week แล้วอย่างเงี้ยถ้าคุณไป port คุณจะตกปลาไม่ได้อะไรเงี้ยต้องคำนวณดีเดี๋ยวเราเล่นเสร็จเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ก็ โอเค จบแล้ว สอนเล่น Deep Regrets จริงๆ มีเสริมอีกนิดนึงนะ คือจะบอกว่าเนี่ย ไปดูสอนเล่นมาใช่ไหมแล้วช่อง Dice Tower เขาก็พูดถึง คนสร้างเกมเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า Justin Coven เนี่ยเขาเป็นทั้งคนคิด mechanic แล้วก็เป็นคนวาด art เองเลยด้วยนะ คือคนเนี่ยเขาเป็น artist ของจริง เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาดีไซน์บอร์ดเกมเนี่ยเขาเป็น musician คือเขาแบบว่าทำงานศิลปะแต่งเพลงเขามีเพลงหลายเพลงมาก แล้วก็เนี่ยมาออกแบบบอร์ดเกมเองแล้วก็วาด art เองทั้งหมดคุณจะเห็นว่า art มันจะเป็นสไตล์ของเขาเลยนะครับ เหมือนมีความรู้สึกแบบ เหมือนแบบไอชื่ออะไรนะ Adventure Time ไม่ก็ Rick and Morty อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะเป็นเนี่ยดูแค่ art ตัวละครก็ดูเอาละ
เขาเคยมาก๊อปจากพี่ไทยไหมใช้ประจำการว่าเดือดดวงอะไรเงี้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊กบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊กบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ